ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะแม่ครู
เอ่อ มื้อนี้เนาะค่ะแม่ครูก็สิมาปล่อยเอ่อตัวเลขที่สองตัวให้แล้วก็พร้อมเอ่อเมื่อวานนี้ก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็ฝันพร้อมค่ะว่าเอ่อเลขสองตัวนี่เอ่อจะเป็นแบบใดเนาะค่ะก็จะมา เล่าให้ฟังเนาะค่ะ คือเลขของปูเนาะค่ะ คือเลขสี่ตัวนี่ที่เคยบอก เอฟ ซี ไว้เนาะค่ะว่าเลขสี่ตัวนี่จะบ่มีเจ็ดเนาะค่ะ หมายถึงว่าเจ็ดนี่เอ่อเพิ่นเพิ่นเอาไปท่วงน้ำเนาะค่ะ เอาไปท่วงน้ำเพราะฉะนั้นเอ่อเลขสี่ตัวจะบ่มีเจ็ดเนาะค่ะเอ่อแม่ครูได้ ส่งแล้วเนาะค่ะได้เฮ็ดตัวเลขออกมาจะเป็นสามเจ็ดกับสองเก้าเนาะค่ะ เอ่อเลขสองเก้านี่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะมามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ แต่แม่ครูจะมาบอกก่อนว่าเอ่อตัวเลขเนาะค่ะ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์นี่จะเป็นจังไดเนาะค่ะเอ่อแม่ครูได้ขอโทษหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อมีคลิปหนึ่งที่ที่ได้เว้าออกไปแล้วว่าศูนย์เนาะค่ะศูนย์อยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเอ่อลูกศิษย์โทรมาบอกมาบ่แม่นแม่ครูบ่แม่นว่าศูนย์อยู่ทางทางหน้าเนาะค่ะเพิ่นว่าศูนย์อยู่ข้างหลังหนึ่งอยู่ทางหน้าเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแม่ครูเว้ากลับกันเนาะค่ะเอ่อก็คือศูนย์จะอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็หนึ่งจะถ้าถ้ามาหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งสิอยู่ข้างหน้าถ้ามาศูนย์ศูนย์สิอยู่ข้างหลังเด้อค่ะสำหรับเลขหลักของเพิ่นเนาะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับเลขหลักเนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อแม่ครูได้ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเอ่อส่งแต่ละครั้งเนาะค่ะส่งแต่ละครั้งแม่ครูจะมาถามลูกศิษย์ว่าปู่เพิ่นเว้าจังใดเนาะค่ะพอแม่ครูฟังลูกศิษย์เว้าแล้วแม่ครูกลับเอามาเว้าผิดจังซี่เห็นไหมคะ
อ๋อ คือคือจังเอ่อตอนที่แม่ครูส่งแม่นบ่ครับที่ปู่เพิ่นมา
ค่ะ ค่ะ
ปู่เพิ่นก็สิเว้ากับลูกศิษย์
แม่นค่ะ
ที่มาแล้วบัดนี้หลังจากอ่าปู่เพิ่นไปแล้วครับแม่ครูก็ก็จังค่อยสิมาถามรายละเอียด
อ๋อ ค่ะแม่ ว่าปู่เว้าหยังแหน่จั่งซี้
กับทางลูกศิษย์คนที่คุยกับปู่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแล้วปู่ให้ตัวใดแหน่ ปู่บอกว่าตัวใดอยู่ข้างหน้าข้างหลังตัวใดสวยที่สุดจั่งซี้หั้นแหมค่ะ เอ่อสำหรับเอ่อเลขศูนย์เนาะค่ะ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเอ่อถ้า เอ่อถ้าถ้าเป็นเลขศูนย์จะอยู่ข้างหลัง ถ้าเป็นเลขหนึ่งสิอยู่ข้างหน้า คือจั่งเราตีเป็นสิบหกสิบแปดจั่งซี้หั้นแหมค่ะ
ครับ
ถ้าเราตี
หมอหมายถึงว่าศูนย์อยู่หลักหน่วย
แม่นค่ะ
ครับแล้วก็หนึ่งถ้ามาจะอยู่หลักสิบ
อยู่ แม่นค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
อ๋อครับ get get ครับ
เอ่อ เลขสี่ตัวนี่เนาะค่ะ เลขสี่ตัวกับเลขหลักนี่ แม่ครูได้ปล่อยไปเนาะค่ะ แม่ครูจะมีการเสี่ยงตัวเลขนำเนาะค่ะ จะเสี่ยงตัวเลขนำเวลาเอ่อ เวลาเอาลงเนาะค่ะหรือว่าปล่อยให้ ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำและเอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามปู่ดำอยู่เนาะค่ะตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะแม่ครูจะเอาเลข ซุมนี้เนาะค่ะขึ้นหิ่งก่อนเนาะค่ะขึ้นหิ่ง ว่าเอ่อพ่อปล่อยไปแล้วเลขมันจะเป็นจังไดเนาะค่ะแม่ครูได้ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำ ได้ไปได้ไปจัดงานเอ่อจะเป็นงานคล้ายๆงานบวชชีพราหมณ์อีหยังประมาณนี้เนาะค่ะกะก็ได้ไปจัดงานและจะมีการ เฮ็ดโรงทานจังซี่เนาะค่ะ แม่ครูหลายๆเทื่อเนาะค่ะหลายๆเทื่อค่ะเฮาปล่อยตัวเลขไปแม่ครูว่าได้ไปเฮ็ดโรงทานหรือว่าได้ไปเอ่อกินข้าวจังซี่อันนี้ถือว่าดี
ครับ
สำหรับตัวแม่ครูสำหรับลัทธิแม่ครูเนาะค่ะก็คือดีหมายถึงว่าตัวเลขเข้า นะ
สำหรับสำนักของปู่ดำ
แม่นค่ะสำหรับของสำนักปู่ดำเนาะค่ะเอ่อส่วนเนาะค่ะที่เพิ่นให้เจ็ดสามเอ้ยสามเจ็ดกับสองเก้าเนาะค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวครับแม่ครูในส่วนของเลขหลักหรือว่าเลขสี่ตัวเลขกอดข้อเนี่ย ตัวที่เด่นที่สุดยังเป็นหนึ่งคือเก่าบ่ครับ
ยังยังเป็นหนึ่งยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิมเนาะครับ
เพราะว่าเลขของปู่ดำให้ไปแล้วให้ไปเลยบ่มีการเปลี่ยนเนาะค่ะ
ครับ
บ่มีการเปลี่ยนตัวถ้าเพิ่นเปลี่ยนตัวเพิ่นจะไม่ขีดให้คือตั้งตอนนั้นล่ะค่ะที่เป็นขีดตัวน้อยๆให้
อ๋องวดที่แล้วมันบ่ครับที่เพิ่นเขียนตัวน้อยๆให้ไหม
ที่ที่เลขออกแม่นค่ะสิบสองเนาะค่ะแต่เพิ่นก็มาบอกให้ให้เฮาก่อนอยู่ให้เฮาก่อนเลขสิออก สองสาม มื้ออยู่นะเพิ่นบอกเพิ่นก็บอกว่าถ้าชุดนี้ไม่มามันจะออกชุดนี้ทันทีเนาะเพิ่นก็มีแต่ว่ากูบ่บังหลายดอกกูบังหน่อยๆ
ครับ ครับ
เนาะค่ะแต่มันก็บังหลายอยู่เนาะค่ะก็บังหลายอยู่สำหรับชุดนี้เนาะค่ะให้ เอฟ ซี วินเอาเด้อค่ะให้วินเอาให้จับคู่เอาเนาะค่ะ เอ่อเลข เลขที่สองตัวเนาะค่ะที่ เอฟ ซี รอคอยอยู่เนาะค่ะก็จะมีสามเจ็ดกับสองเก้าเนาะค่ะ เอ่อแม่ครู่ได้ปล่อยเลขสามเจ็ดกับสองเก้าไปแล้วแม่ครู่ก็เอาขึ้นหิ่งคือเก่าเนาะค่ะเอาขึ้นหิ่งอีกรอบนึง แต่ชุดนี้แม่ครู่ฝันว่า แม่ครู่ไปเฮ็ดผม และซึ่งผมช็อตเนาะค่ะผมช็อตพ่อแม่ครู่ลงรถแล้วผมแม่ครู่ขาดไหม ผมแม่ครู่ขาด ที่นี่แม่ครู่ก็เลยโทรไปเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี เคยได้มึงคลิปแม่ครู่มาก่อนจะเห็นตัวนี้บ่คะ
แม่นก็ยังน้อยสงสัยอยู่
ค่ะตัวตัวนี้นะคะเห็นเห็นเห็นบอ ที่ที่เป็น
อันแดงๆขีดๆเนี่ยนะครับคือไม้เอกเนี่ยบ่ครับ
เป็นแดงๆขีดๆแมนค่ะเป็นแดงๆขีดๆคือแม่ครู่จับผมของของออกมาในความฝันเป็นกระจุกเลยได้ค่ะเป็นขาดเลยแม่ครู่ก็เลยว่า
อืม
ถ้าจะตัดให้ขาดก็คือสองจะเป็นหนึ่งทันทีเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครู่ลงรถได้ค่ะลงรถแล้วผมขาดไหมค่ะ
อื
เพราะฉะนั้น เลขเลขสองเก้าถ้าว่าเป็นสองเก้าจะกลับมาเป็นสิบเก้าคือจังตอนที่เฮาได้สิบเก้าอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นเลขปริศนาของปู่เพราะว่าแม่ครู่ได้เอาขึ้นหิ้งเนาะค่ะ
ครับครับ
ได้เอาไปไว้กับขันคู่เนาะค่ะเอ่อก็ได้ฝันว่าก็ของได้ได้ไปเฮ็ดผมพอลงรถมาเลยเห็นผมเป็นยิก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 เนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยกำกำผมออกของออกมาจังซี่ละอุ้ยผมขาดอีก ผมช็อตบอดจังซี่นะคะ ผมช็อตบอกก็เลยมากำกำผมขาดเป็นกระจุกเลยเด้อค่ะ ขาดเนาะค่ะ ทีนี้ก็เลยโทรสอบถาม ลูกศิษย์เมืองว่าตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่เป็นขีดขีดอยู่นี่ เป็นประกาศแต้มนี่ เพิ่นแต้มบ่เฮ้อลูกศิษย์แต้ม เพิ่นก็บอกว่า กับเพิ่นนั่นล่ะ คือจังเพิ่นเฮ็ดเลอะไว้นี่ล่ะก็อันนี้ก็คือเป็นปริศนาอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะก็ให้ เอฟ ซี มึงเอาเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ดำบางครั้งก็ให้ตรงบางครั้งก็สิให้ปริศนาเข้ามาหน่อยๆเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แสดงว่างวดนี้เลขจับคู่มีสามเจ็ดกับสองเก้า
แม่นค่ะ
แต่มีปริศนาบังมานิดหน่อยก็คือสองเก้าเนี่ยมีโอกาสถ้าลดแต้มสิอ่าถ้ามีการแปรเปลี่ยน
ค่ะ สิเป็น เป็นหนึ่ง
อาจจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้
แม่นค่ะ เพราะว่าเอ่อเลขเลขเอ่อของปู่ดำเนาะค่ะ จะลดแต้มหรือเพิ่มแต้มนะคะ ถ้าเพิ่มเนาะค่ะ จะเป็นสามศูนย์ทันทีให้จำไว้นะคะ เลขของปู่ดำลดหนึ่งแต้มหรือเพิ่มหนึ่งแต้มเท่านั้นนะคะ คือแต่ละคลิปที่แม่ครูบอกอยู่เสมอว่า ถ้าเลขของปู่ที่เป็นขีดเส้นใต้นะคะ ที่ขีดเส้นใต้ ถ้าเพิ่นบอกให้ขึ้นลดลงลดนะแม่ลดค่ะ ขึ้นหนึ่งแต้มหรือลดหนึ่งแต้มเนาะค่ะสำหรับตัวแม่ครู่แม่ครู่จะเอาสิบเก้าหลักกับสามศูนย์สำหรับเลขตัวนี้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ เอฟ ซี ลองจับตามองเลขยี่สิบเก้า ถ้าเลขยี่สิบเก้าอยู่ก็คือเฮาได้ตัวเน้นๆเลยเนาะค่ะ ถ้าถ้า มันมันลดมันก็จะเป็น เอ่อสิบ สิบเก้าเนาะค่ะ ถ้าขึ้นก็จะเป็นสามศูนย์ทันทีเป็นอย่างแม่ครู่ถึงตีจังสี่เนาะค่ะ แม่แม่ครู่จะตีตามเลขหลักเพิ่น เลขหลักคือเลขศูนย์เนาะค่ะ เลขหลักคือเลขศูนย์สวยที่สุด
อ๋อ
และเลขหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งที่สวยที่สุดจังสี่เห็นไหมค่ะ แม่ครู่ก็เลยตีใส่เลขหลักเนาะค่ะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งก็จะมาลดเป็นสิบเก้าเนาะค่ะ ถ้าเพิ่มก็จะเป็นศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์ก็จะเป็นสามศูนย์ได้เนาะค่ะ อันนี้เข้าใจเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขของปู่ดำ จะบ่เพิ่มหลายแต้มเด้อค่ะบ่ว่าเออขึ้นเด้อจังสี่ค่ะขึ้นเด้อบ่ไปต้องไปขึ้นสองแต้มสามแต้มเลยค่ะ ขึ้นแต้มเดียวแล้วก็ลดแต้มเดียวเนาะค่ะ
ครับ
เลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกัน ซึ่งแม่ครู่กับมาตีว่าหกหนึ่งก็เป็นสิบเก้าได้เนาะค่ะ เพราะว่าจังสิบเก้า ที่เอ่อ เอฟ ซี หลายๆคนได้โชคได้เลยโชคกับปู่ดำสิบเก้าตอนนั้นแม่ครูก็บอกว่าให้ระวังนะคะให้ระวังสิบหกก็คือเอาสิบหกกันไว้แต่ว่าตัวเน้นๆเฮาคือสิบเก้าเนาะค่ะในตอนนั้นเฮาแต่ว่าเฮาก็ได้ตัวเน้นเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นบอกว่าสวยที่สุดแล้วล่ะลูกตัวนี้ ผู้ใดมีหนี้ก็เอาไปปลดหนี้ที่เพิ่นบอกก็ลูกศิษย์เพิ่นเนาะค่ะผู้ใดอยากไปนอกก็เอาเงินอันนี้ล่ะไปเสียเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะตอนนั้นค่ะ
ครับ
เอ่อจังงวดนี้เนาะค่ะงวดนี้ก็แม่ครู่ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่สำหรับเอ่อตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะแต่แม่ครู่บ่มั่นใจสองเก้าเด้อค่ะ บ่มั่นใจสองเก้าอีหยังติเพราะว่าแม่ครู่ได้เอาเสี่ยงแล้วแม่ครู่ฝันว่าผมขาดเนาะค่ะถ้าขาด หนึ่งอาจจะเป็นขาดเลยก็คือเข่าเต็มๆเนาะค่ะเข่าเต็มๆคือสองเก้าเพราะว่าผมแม่ครู่ขาดสองอาจจะลดแต้มหรือเพิ่มแต้มเนาะค่ะมันจะตีได้สองแบบ สำหรับความฝันของแม่ครู่นะคะเพราะว่าแต่ละครั้งเนาะค่ะแต่ละครั้งที่แม่ครู่ปล่อยตัวเลขแม่ครู่จะขอปูว่าปู ถ้าเลขตัวนี้มันมีปัญหาอีหยังก็ขอให้เอ่อมาบอกลูกในความฝันเด้อถ้ามันจะลดแต้มเพิ่มแต้มก็ให้มาบอกลูกหรือว่าค่ะมันอยู่ตรงๆแล้วก็ให้บอกลูกก็จะบอกเพิ่นจังสี่เนาะค่ะแม่ครู่ก็จะเอาขึ้นไว้เทิงหิ่งจังซี่นะคะเพราะว่าเพิ่นจะบอกว่าเดี๋ยวปู่ไปดูก่อนนะจังซี่เนาะค่ะปู่ไปดูก่อนว่าตัวเลขที่เพิ่นให้นี่มันยังยังคือเก่าบ่หรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงจังซี่เห็นไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขสองตัวก็ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะไว้ไว้พิจารณาเอาเนาะค่ะอ่าแม่ครู่ก็มาบอกแนวทางเพื่อเอ่อ เอฟ ซี จะได้จะได้เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะไตร่ตรองเอาว่าเอ่อการที่แม่ครู่มาบอกนี่ก็
ครับ
ใช้จิตวิทยามึงเอานำเด้อค่ะว่าแม่นบ่เนาะค่ะค่ะ
แล้วรอบนี้นี่ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายป่ะครับ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะกะ
สุดท้ายและท้ายสุดแล้ว
ค่ะแม่นค่ะสามารถไปจัดได้แล้วค่ะ
เพราะว่า มีปริศนาแล้วเนาะ
ครับผม ปริศนามาแล้วเนาะครับเลขสองเลขจับคู่กับมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะปริศนาก็ให้แล้ว
เพราะฉะนั้นนี้ก็คือไม่มีอะไรอีกแล้ว
แม่นค่ะ บ่มีอีกแล้วเนาะค่ะ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
อ๋อ
ค่ะกะนี่เด้อค่ะเลขสองตัวก็จะสามเจ็ดแล้วก็สองเก้าเนาะค่ะเลขสี่ตัวก็จะเป็นหกแปดสามแล้วก็หนึ่งข้างบนเนาะค่ะ
ครับ เออ
วิน
สำหรับหนึ่งก็วิ่นเอาเด้อค่ะ
ครับครับ
วินเอาเลยแม่นบ่โอ
ค่ะจะประมาณ
อย่าลืมว่า
้
นี้
หนึ่งสวยที่สุดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลงหนึ่งก็ยังสวยที่สุดอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าอั่นอั่น ไอ เอฟ ซี ถามว่าหน้าหลังจั่งใดจั่งซี้
อ๋อเขาก็อธิบายไปแล้ว
ตัวใดตัวหน้าตัวหลัง
ค่ะหน้าหลังแม่ครูก็ได้อธิบายถ้าผู้ใดบ่ทันก็กอกลับไปเมือง
ครับ ครับ
โอเคครับ
เอ่อ
ครับ
ท้ายๆคลิปเอาหรือว่าหัวคลิปเอาเด้อค่ะค่ะสิอยู่แม่ครูก็ได้อธิบายให้เรียบร้อยแล้วก็คงสิเข้าใจกับเอ่อ
ครับ
ตัวเลขของปู่ดำดีเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูคิดว่าของของอธิบายได้ชัดเจนแล้วล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าครับผมครับขอบคุณแม่ครูหลายๆครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นยังที่จัดครับ